RTA PODCAST สาระความรู้คู่ความมั่นคง
ตอน พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เป็นพุทธพจน์ที่คุ้นหู สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญ และคุณค่าของการมีสุขภาพที่ดี ดังนั้น การพัฒนาและยกระดับมาตรฐานด้านการสาธารณสุขในประเทศ จึงเป็นสิ่งสำคัญ เป็นการวางรากฐานการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ให้ทัดเทียมอารยประเทศ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก สมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมหลวงสงขลานครินทร์ ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวง พระองค์ทรงอุทิศทั้งพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เพื่อให้การแพทย์ไทย พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด จนได้รับการยอมรับจากสากล สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระศรีสวรินทิรา บรมราชเทวี พระพันวษา อัยยิกาเจ้า ทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ ทรงเสด็จไปศึกษาต่อต่างประเทศที่โรงเรียนแฮโรในประเทศอังกฤษและวิชาการทหารเรือในประเทศเยอรมนี เมื่อจบการศึกษาได้รับพระราชอิสริยยศนายทหารเรือตรีแห่งราชนาวีเยอรมันและนายทหารเรือตรีแห่งราชนาวีสยาม ภายหลังพระองค์เสด็จไปศึกษาวิชาการสาธารณสุขและวิชาทางการแพทย์ณมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดสหรัฐอเมริกา ทรงสอบได้ประกาศนียบัตรสาธารณสุขและปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตและทรงได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกสมาคมเกียรตินิยมทางการศึกษาแพทย์อัลฟาโอเมก้าอัลฟาด้วย เมื่อสำเร็จการศึกษา พระองค์ได้เข้ารับตำแหน่งราชการเป็นอธิบดีกรมมหาวิทยาลัยกระทรวงศึกษาธิการข้าหลวงตรวจการศึกษาทั่วไปนายกกรรมการคณะแพทยศาสตร์และศิริราชพยาบาลกรรมการสภากาชาดสยามประธานกรรมการอำนวยการวชิระพยาบาลพระอาจารย์พิเศษคณะอักษรศาสตร์และวิทยาศาสตร์และแพทย์ประจำโรงพยาบาลแมคคอมิกพระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์ด้านสาธารณสุขทั้งปรับปรุงการศึกษาแพทย์พยาบาลและปรับปรุงโรงพยาบาลศิริราชทรงเป็นผู้แทนรัฐบาลสยามทำความตกลงกับมูลนิธิร็อกกี้เฟลเลอร์จนได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิในการส่งศาสตราจารย์มาจัดการหลักสูตรและปรับปรุงการสอนตลอดทั้งมอบทุนให้อาจารย์ไทยไปศึกษาในต่างประเทศพร้อมทั้งส่งอาจารย์พยาบาลเข้ามาช่วยปรับปรุงหลักสูตรและช่วยเรื่องการสอนในโรงพยาบาล ขณะเดียวกัน พระองค์ทรงพระราชทานทุนเพื่อสนับสนุนการศึกษาของแพทย์และพยาบาล สร้างตึกมหิดลบำเพ็ญ ตึกอำนวยการ ซื้อโรงเรียนกุลสตรีวังหลัง ทำเป็นที่อยู่และที่เรียนของพยาบาล รวมทั้งจ้างพยาบาลต่างประเทศมาช่วยสอน และปรับปรุงโรงเรียนพยาบาล พร้อมสนับสนุนการสอนและการศึกษาค้นคว้า อีกทั้งยังทรงขอพระราชทานทุน จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อเป็นทุนสำหรับโรงพยาบาลศิริราช คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล และยังทรงปรับปรุงวชิระพยาบาล โรงพยาบาลแมคคอมิก รวมถึงโรงพยาบาลสงขลา อีกทั้งพระองค์ยังทรงร่วมในการพิจารณาพระราชบัญญัติการแพทย์พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก โดยทรงแก้ไขข้อขัดข้องและความขัดแย้งต่างๆ จนลุล่วงไปได้ด้วยดี ทำให้กฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายทางการแพทย์ฉบับแรกที่ประกาศใช้ ทรงส่งเสริมการมารดาและทารกสงเคราะห์ และทรงช่วยอบรมแพทย์สาธารณสุขมณฑล สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม บรมราชชนก ถือเป็นปูชนียบุคคลของชาติ พระองค์ทรงมีคุณูปการต่อวงการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยอย่างอเนกอนันต์ และด้วยพระราชกรณียกิจอันใหญ่หลวงที่พระองค์ได้กระทำเพื่อวางรากฐานและพัฒนาด้านการสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง องค์การยูเนสโกได้ประกาศยกย่องพระองค์เป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษา วิทยาศาสตร์ การแพทย์ การพยาบาล และการสาธารณสุข พระมหากรุณาธิคุณ พระเมตตาของพระองค์ สถิตอยู่ในใจปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า พระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัย ส่งผลให้ประชาชนชาวไทย สามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างทั่วถึง จนได้รับการยกย่อง จากองค์การอนามัยโลกว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีสุขภาพที่เข้มแข็งที่สุดในโลก นับได้ว่าพระองค์ทรงเป็นผู้บุกเบิกการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญานามว่า พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทย นอกจากนี้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนของทุกปี อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ยังกำหนดให้เป็นวันมหิดล เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการส่งเสริมการแพทย์ และสาธารณสุขของไทยให้ก้าวหน้า พร้อมทั้งนักศึกษาแพทย์ได้รำลึกถึงคุณูปการ อุดมการณ์ เจริญรอยตามพระราชปณิธานของพระองค์ ในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่นและเสียสละต่อไป